ความเดิมตอนที่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วคอหักทีนึง นี่ก็ทำแบบนี้ ไม้ไม่เท่า มึงตายนั่นไง เหลือแต่ซัก เอาแล้วซึ่งแม่งเสือกเหลือคนเดียวด้วย โอ้ มันบอกว่ามึงจับมาทดลองจะเชื่อเลยวะ นี่กูหมุนตัวโชว์แม่งเลย อุ้ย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  ตึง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  ไม่ต้องเชื่อเลยละ ไปดีกว่า ดูเรา
สร้างเรือสร้างเรือโอเคสร้างเรือเสร็จแล้วเรืออาจจะอันนี้นิดหน่อยนะ อาจจะผิดพลาดหรือว่าอะไรนิดหน่อย โอเคฉันทำเรือเสร็จแล้วโอเค แล่นเรือไปกัน วู้ เรือช้านะเนี่ย จากที่ฉันดูแล้ว โอเคไปกัน นี่คือ แพของ คน จาก part ที่แล้ว เมื่อไหร่จะมีคนมาช่วยกูเนี่ยเฮ้ย นั่นมันเรือใครวะน่ะ ว่าไงไอ้หนู สบายดีไหม ว่าไง ลุงเอาของมาให้อ่ะนี่ไอ้แตงโมพวกนี้ เอาไปกินได้เลยนะ ไอ้หนู โอ้ เอาไปกินได้เลย โยนไว้ตรงน้ำเนี่ย เดี๋ยวมันก็อันนี้เอง เกษียณเอง โอเค เอาไป พลัง โอ้โห ลุงใช้พลังได้เหรอ ใช่แล้วไงลุงใช้พลังได้ในการในยามจำเป็นไงนะ แตงโมไปเอาไว้กินในยามจำเป็น แตกไปหลายลูกเลยนะบอกตรงๆ ก็ใช่ครับเพราะว่าลุงแหละ โอเคขอบใจนะครับลุงผมไปด้วยได้ไหม ผมไปด้วยได้ไหม ฉลามงับหัวไปปะเนี่ย ว้าชิบหายแล้วนั่นไงแม่งฉลาม ว้าฮ่าฮ่าคือฉลาม คือฉลามหางปลาดิบ กูจะลากไอ้เช่นนี้ไปเด็กงำงำงำฟับฟับงำงำ อร่อยนี่หว่า เอาลงไปเด็กใต้น้ำเลยดีกว่า กูจะรอดไปไหนฮะ ผมจะว่าไม่รอดหรอกเว้ยบ้า มึงแดกอะไรอร่อยอะไรอร่อยปานนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย แดกหมดละ ลงไปหาอาหาร กินดีกว่า นี่ อุ้ย อะไรวะ ไป เกือบเลยเจ้านั่นไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า แกยังไงแกต้องตายอยู่ดี ฮ่าฮ่าฮ่า แกยังไงแกต้องตาย ฮ่าฮ่าฮ่าแกเจอฉันแกต้องเจอฉัน ฮ่า เอ E I O U U U ไอ้สัตว์ แก ต้องเจอฉัน เจอแกอะไรฮะ พี่ชายกัดมาเลยเงาโอ้ย แม่งเอ้ยแม่งมากัดกูถึงที่เลยแม่งบนบกไอ้เหี้ย ว้า คือฉลามขึ้นบกได้ กลับใต้น้ำอ้าวชิบหายแม่ง ไม่นะลมหัว หายใจกูจะหมด รีบลงใต้น้ำดีกว่าโอเค ลงใต้น้ำมาแล้ว เอ๊ เคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮ่าแล้วอีกอย่างนึงฉันเป็นฉลามที่โคตร โคตรเร็วมากที่สุด ในที่นี้จ้า เขา คุณฉลาม อย่างเขาคนนี้ ไม่ได้กลับมาที่ อีเธอ ตายหา ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู ช่วยด้วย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 ใครก็ได้ช่วยทีช่วยด้วยอ้าว นี่นะ ประตูกูเข้ามาจากตรงไหนวะเฮ้ย มันครับเกิดอะไรขึ้นทำไม รถทางเราจมน้ำเนี่ย กูจะไปรู้ไหม หรือนี่มันก็ว้ามาที่ไหนมันก็ไม่รู้ ผมว่านะคงน่าจะเป็นเอสเดียแลนด์เอสเดียแลนด์พ่อไง แม่งเป็นแบบนี้ไอ้สัตว์ไอ้ มันมีแต่ X เดียวเลนเว้ย โอ้โหชิบหายแม่งระเบิดในน้ำด้วย โอเค ยิงไปแล้วเว้ยยิงเพื่อส่งจดหมาย ส่งจดหมายให้กับพระราชา ทำไมมันเอียงอย่างนี้วะเนี่ย ส่งจดหมาย จดหมายระเบิด ส่งจดหมายให้กับพระราชา และก็พระราชินี มึงส่งใครมาวะเนี่ยโอ้โห มึงพ่อมึงติดไปจารวดเหรอไอ้เหี้ย โอ้โห ทำไงวะเนี่ย ต้อง พังกระจก มันไม่ใช่กระจกมันเป็นหิน ต้องพังหินออกไปอุ้ยพังได้แล้ว ส่วนหนึ่ง โอ้โหแล้วตอนนี้กูหัวขาดไอ้เหี้ย ชาติหมามากๆ ถ้าผมยังหายใจได้ กูรู้นะไอ้เหี้ยไอ้ชาติหมาไอ้ชาติบุญ ไอ้บ้ากูไปแล้วนะไอ้บ้าบินกูจะไปแล้วนะท่านครับอย่าเพิ่งไป ท่านอย่าเพิ่งไป กูจะไปแล้ว โอเค ตอนนี้ฉันคงน่าจะว่ายน้ำได้ดีขึ้นแล้ว ให้ฉันกลับเข้าไปช่วยเพื่อนฉันย่า เพื่อนมึงตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย อุ๊ย กระจกอันนี้ชัดจะแตกแม่ ดู กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายนี่นะกูถึกกูถึกกูถึกนี่นะกูถึก ฉันอันนี้แล้ว ฉันหายใจไม่ออก โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับฉันอ่ะ ฉันรู้สึกมันฉันจะหายใจใต้น้ำได้นะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนกูเป็นไงวะ ต้องนะมาลอง โหเซฟดิ โห มันอยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะ ฮึบ เฮ้ยเปิดไม่ได้นี่เลยเปิดไปอีกรอบนึงอุ้ยชิบหายแล้วไม่เปิดไม่ได้ ฉันว่านะฉันต้องใช้ขีปนาวุธแล้วแหละ เพราะว่ามันเปิดไม่ได้งั้นแป๊บนึง นะเพื่อนเดี๋ยวกูไปช่วย แป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวกูไปช่วย แป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวกูกำลังจะไปช่วยแล้ว กูขอไปเอาของก่อน วิ่ โอเคฉันได้ขีปนาวุธกูฉันมาแล้ว เอา ขอใช้มืออีกมือหนึ่งถือก่อน ป้าที่เธออายตัดไป แค่ ก็ยิงแล้วก็มันก็จะพังโอ๊ย ไอ้บ้าเอ้ยใครยิงวะ กูชิวอยู่เลยยิงอะบ้องอะเฮ้ยเพื่อน ไอ้ มึงรอดได้ไงวะเนี่ย จำไม่ได้เหรอที่กูทรยศมึงอะ ที่กูไม่ยอมช่วยมึงอะไอ้สัตว์ไอ้เลวไอ้เลวไอ้เลวนี่เนี่ย กูไม่รู้ งั้นตายพร้อมกันใต้น้ำแหละ เงี้ยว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  เงี้ยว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  เงี้ยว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  เงี้ยวเงี้ยวอ่ะ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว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  บ้าทีเถอะ แตก นั่นไงกูบอกแล้วว่าแม่งต้องแตก แตกหนึ่งสวยๆ ดูนี่นะ วิธีใส่เสื้อแบบไวๆ แต่ว่าอันนี้ไม่ไหว ไม่เนี่ย หัวแตกไปดิหัวแตก หัวแตกหัวแตกหัวแตก หัวแตกหัวแตกหัวแตก หัวกูแตกได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย มาทีมาทีกูจะทำกีฬาสี